So, guten Morgen สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ ใกล้สอบกันแล้ว อย่าลืมทบทวนการเรียงประโยคนะครับ Te Ka Mo Lo จำให้ขึ้นใจนะครับ Te Ka Mo Lo เรียงแบบนี้เลยนะครับ ตำแหน่งที่ หนึ่ง ประธาน ตำแหน่งที่ สอง verb แล้วก็รายละเอียดของประโยคทั้งหลาย หรือว่าส่วนเติมเต็มของประโยคเราเรียกว่า Te Ka Mo Lo ย่อมาจากอะไร ตัวแรกนะครับ Te ย่อมาจาก temporale Ergänzung หรือว่าส่วนเติมเต็มของประโยคที่บ่งบอกถึงเวลา อย่างเช่น am Morgen ตอนเช้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่า nächstes Jahr ปีหน้าอย่างนี้เป็นต้น ส่วนที่สอง Te Ka Mo Lo ตัวที่สองคือตัว K นะครับ ซึ่งย่อมาจาก kausale Ergänzung kausale ก็คือ cause ในภาษาอังกฤษนั่นคือส่วนเติมเต็มของประโยคที่บ่งบอกเหตุผล อย่างเช่น wegen meiner Krankheit เนื่องจากฉันป่วย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างประโยค Ich kann heute wegen meiner Krankheit nicht ins Kino gehen วันเนี้ยไปดูหนังไม่ได้แล้วเนื่องจากป่วย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในประโยคเมื่อสักครู่มีคำว่า heute ด้วยซึ่งเป็นตัว T temporale Ergänzung ซึ่งแปลว่าวันนี้มันจะมาอยู่ด้านหน้าของตัว K ก็คือ wegen meiner Krankheit อีกหนึ่งครั้งนะครับ Te มาก่อน K นะครับ ส่วน Mo กับ Lo ประโยคเมื่อสักครู่ไม่มีอ่าจริงๆมีนะครับ ก็คือคำว่า ins Kino นะครับ ไปดูหนังนั่นก็ถือว่าเป็นตัว Lo นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในลำดับต่อไป ประโยคเมื่อสักครู่นะครับ ระหว่าง Te กับ K ก่อน Ich kann heute wegen meiner Krankheit nicht in Kino gehen อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประโยคที่สามเป็นตัวอย่างของ Te Ka Mo Lo เป็นตัว Lo นะครับ Lo ก็ย่อมาจาก lokale Ergänzung นะครับ lokal ก็คือ local local ก็คือสถานที่นั่นเอง สถานที่ก็มีเยอะมากมาย ตัวอย่างเช่น im Zimmer แปลว่าในห้องนะครับ หรือว่า an der Universität ที่มหาวิทยาลัย หรืออาจจะเป็นแค่คำว่า hier ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่แล้วได้เช่นเดียวกันครับ อย่างเช่น man kann hier Kaffee bestellen, man kann hier sitzen bleiben, man kann hier Deutsch lernen เป็นต้นนะครับ hier ก็ถือว่าเป็นสถานที่ ตัวสุดท้ายนะครับ คือตัว lo lokale Te Ka Mo Lo lokale Ergänzung นะ ส่วนเติมเต็มของประโยคที่ว่าด้วยเรื่องของสถานที่ อย่างเช่นคำว่า hier อ้าวเมื่อกี้พูดผิดนะครับ เมื่อกี้ตัวที่สามตัว mo เมื่อกี้ตัวที่สี่ผ่านไปแล้วนะ ตัว lo สถานที่ ก่อนหน้าที่สี่ก็คือตัวที่สามคือตัว mo modale Ergänzung ตัวบ่งบอกถึงวิธีการนั่นเอง